เขาให้นอนค่ะเขาให้นอนเนาะมาคุยอยู่
แล้ว
Walk week กูเจอ Walk week กูแน่
อะไรอ่ะนี่น่าทำตัวน่ากลัวหันไปดูตัวเองก่อน
เขาให้นอนค่ะ นี่ค่ะ น่ากลัวกี่โมง
น่ากลัวหนูนอนแล้ว
เป็น costume
เราวีก็สวยตรงนี้
สวดมนต์นานมากไอ้สวดอะไรเอ่ยสวด
เป็นเรื่องปกติ
เขาให้นอนค่ะจะมาแอ๊บแบ๊วใส่กล้องอยู่ แก๊งนี้นอนกี่โมง อันนี้จะนอนกันกี่โมง
อะไร อุ้ยถ่ายกลับค่ะ เออ ถ่ายกลับเลย ไปเออถ่ายกลับ
มึงอะนอนไปค่ะ เขาให้นอนนอน มึงนอน
เห็นไหมใช้รุนแรง
รุนแรงเลยไม่เห็นค่ะในกล้องซูมเมื่อกี้เห็นแต่หน้าเลย
ตัวแม่ พี่ตาทำร้ายร่างกายเด็ก
ไม่เคยค่ะ นี่ซูมฟันมาเลย นอนไม่ สวัสดีจ้า Welcome to Walk Week ไม่ Week Walk One Day <laughs> ช่วยรายงานหน่อยค่ะว่าเรามาทำอะไรกันที่ไหน
เรามาแข่งขันกันที่
อะไรวะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเรามาแข่งขันกันที่โรงเรียนค่ะ
อ่ะฮะ
มหกรรมครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ใช่ค่ะ เรามาแข่งขันกันที่ ชื่นใจชื่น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 
นี่นะคะ มีผู้คนหนึ่งมาสายนะคะ คนเขานัดกันตีห้ามา
คณะตีห้ามาเท่าไหร่
มาตีห้า
ตีห้าต้น มา
มาหกโมง
หกโมงครึ่ง
Walk Week ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเริ่มละอะไรนะ My name is
รู้สึกยังไงบ้างฮะทุกคน เมารถดูออก
ใช่
จะ crazy
ก็ไม่ปิดละ
บอก บอกเลยว่าถ้าไม่มี energy จะอะไร
จะทุบหลังแอน
จะทุบหลังแอน
เออ เออ
มือกา
เป็น vlog นี้ที่จะลงในช่องที่ดังที่สุดในประเทศไทยคือ
ช่องคลอด
ช่องคลอดอันนี้ vlog year Vlog year
แต่ว่า ยังไม่ยังนะ EP สอง episode หนึ่งสองสามยังไม่มา
EP สองยังไม่ลงเลย
ตัดหรือยัง
ยัง
เออ
อันนี้จะเป็นเอ่อ episode ที่สามแต่ว่ายังไม่ใช่ EP นะ เป็น episode เฉยๆเป็นหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริง ๆ อ่ะ คนรออ่ะก็คือรอ episode กีฬาสี
ตาหิวข้าว
อะไร
ข้าวเหนียวไก่
ก็ไม่ได้ซื้อมันมีเวลาไปซื้อไหมล่ะ
หม้อ
เอ้ยพี่เลี้ยงมึงก็ไปหาซื้อกินเอาเองดิมีมือไหม มาก็ช้า
สัตว์กูจะออกมาเร็วสุดละ
ออกมาเร็วแต่มึงมาช้าเขาแต่งตัวกันไปครึ่งห้องแล้ว
บ้านกูอยู่อะมาเนี่ยสี่สิบนาทีอีเหี้ย
บ้านกูอยู่สีมหาโพธิ์ก็ยังมาเท้าได้เลย
บ้านกูขับมาห้าสิบนาทีค่ะ
จะไปยืนถ่ายหน้าเวที
อ๋อ อันนี้บอกวีค่ะบอกวีมันไม่รู้จะถ่ายทุกวัน
ทำทำไม
อุ้ยอื้อหือบอกวีจ่อหน้าฉ่ำอ่ะ
ความรักหวานชื่น
เดี๋ยวพี่จำตัดเอง มึงเขาไม่
เสียงมากอะรู้สึกฟินฟินสุด
ฟินอะ
เนี่ยมึงแล้วมันชอบมองเข้าหมดแหละแล้วพี่ตั้งก็ทำตรงเนี้ยเป็นสีชมพู
ๆฟินนะ
อันนี้คือเขามาสวีทกันไม่แคร์สายตาใครเลยเออ
โอ้
เย่เย่มันเกิดกันกี่โมง
นี่แหละ ชีวิตเนี้ย
มึงเดี๋ยวมาเล่นฉาก love scene
รักกันหวาน ชื่น ว้า
어디야 집이야 난 택시야 집에 거의 다 와가니 아 미안해 어떤 게 그냥 다 들어가 지갑 거기 두고 왔어.
เขินอ่ะ สาววายสมองไหล รู้สึกยังไงกับ รักฉุดใจนายดาวคุกคุกดินมั่งคะ
รู้สึกว่า ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ค่อนข้างฟินมากเลยค่ะ ดูทุกวันเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ on
เออ
เออเอาเป็นว่าก็ดีมากเลยค่ะ แบบพระเอกกับอื้อหือสุดๆเลยค่ะ แบบที่สุด
คิดว่าจะดังใน worldwide ไหมคะ
เออ แบมบี้ ตอบได้ยากค่ะ เพราะว่าระดับแถวหน้าเขาก็มาแรงเหมือนกัน แต่คิดว่าก็น่าจะมีคู่นี้อยู่นะคะ
เออ รักสุดใจในดาวคุกดินค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกมีความสุขในการดูอะไรไหมค่ะ
อีกคนนึงเป็น
ไม่อะไรสี่อัน
แบบ
คนนี้
รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยค่ะ ในการดูในครั้งนี้คือแบบโหเฟียสกี้สุดๆเลยค่ะ
โอ้ย
ชอบฉากที่เขาแบบ
เว้ย
เออเลิศอันนี้เลิศแต่แต่ยังไม่ on
อ๋อตบมือ
แต่ยังไม่อ่อน
ยังไม่ออน
ตบปรบมือ
ยังไม่
อ๋
ตบมือแต่หวังว่า
อ่อน
อ
จะมีฉากนั้นเลยเร็วๆนี้
รู้สึกไงคะ
คิดไงกับรักสุดใจในดาวคุกดินบ้างคะ กับการเขียนบทเรื่องนี้
ก็รู้สึก รู้สึกดีใจค่ะที่ว่า
ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ค่อนข้างใช่ก็ต้องได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าเอ่อผู้ติดตามของเราเหล่านักแสดงเนี่ยจะมาดูซีรีส์เรื่องนี้ได้แบบ popular ขนาดนี้ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เห็นเรตติ้งออกมา แต่ว่ายังไม่ได้มีแผนจะ on air ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ว้าวมากค่ะ แค่ลง teaser ไปนี่ก็คือแบบ
กรีดทุกคนกรีดแล้ว
คน follow แบบร้อยล้านพันล้าน
โอ้โห
แบบสุดๆ คือแบบว่า
คือแบบเนี้ยคือแบบ
มีแต่อำอากงอาม่าในกงเต็กคือแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ คือแบบใกล้ตรุษจีนก็จะปล่อยใกล้ตรุษจีนนะเออแล้วก็เปิดเพลงก็จะเป็นตาเจ้าตาเจ้าปู่ย่าหลาน
เออ นะชัวปูย่าหลาย
เออ
แล้วก็เลยก็ในฐานะผู้กำกับก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เอ่อสนใจในซีรีส์ของเรานะคะ หวังว่าในซีรีส์ part ต่อๆไปจะมาชมแล้วก็ติดตามการแสดงของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
เออ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ นักแสดงรักสุดใจในดาวเปื้อนดินนะคะ
เฮ้ยให้เกียรติผู้กำกับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ยื่นมายื่นไมค์มา
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาเล่นอ่า เรื่องรักสุดใจในดาวเปื้อนดินคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่ได้เล่นคู่กับคุณคนนี้
โอ้
จริง ๆ เราก็รักกันมานานแล้วแต่เรายังไม่กล้าเปิดตัว
ว้ายสรุปเป็นคู่จริงกันเหรอคะทุกคน
พูดจริงค่ะ
ในของแกมันดูสิคะ
มันจะไม่ดี ออกสื่อไม่ได้ค่ะ
ออกเสียงไม่ได้
แล้วทางพระเอกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีเหมือนกันครับที่ได้มาแสดงคู่กัน
มึงฟินอะอีเหี้ยได้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็คิดว่าเรตติ้งเรื่องนี้ถ้าออกไปช่วงตรุษจีน แล้วก็อากงอาม่ามาดูนี่จะรู้สึกยังไงคะ
อุ๊ยดังเป็นร้อยล้านวิวค่ะ
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
ผู้กำกับเองก็ดีใจ
อุ้ยเพลงประกอบหนังชื่ออะไรคะเพลงประกอบหนัง
ตาเจอตาเจอปู่ย่า
ปู่ย่าหลายอ่ะเราว่าตาม
ไม่รู้ว่าจะมี
ฝากนาทีเถอะ
ฝากเถอะ
มึงฝากสิ
ฝากเลย
ฝาก
ว้า
집이야 택시야 집에 거의 다 와가니 아 미안해 어떤 게 그냥 다 들어가 내 지갑 거기 두고 왔어.
ฝากคู่นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคู่ที่ไปสุ่มๆเลือกมาจากแถวๆตลาดโรงเกลือจ้าเป็นคู่ที่ทุกคนชอบนะคะ
ไม่ใช่ตลาดหลงเกลือไม่ใช่หรอสลัม
เอ้าแกบอกความลับทำไมล่ะมันออกสื่อเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ฉันอุตส่าห์ปิดข่าวนักแสดงไว้
สงสารผู้เสือ
ไม่หยือไม่หยือไม่เละไม่เฟะ
วันนี้จะไปสยาม
ไปต่อได้อีก
แต่งตัวให้มันสวยๆหน่อย
ไม่หยือไม่เละไม่เฟะเครื่องสำอางเนื้อแมท ว้ายเอาล่ะ
คลิปนี้แม่ต้องได้เห็นว่าเราทำอะไรลงไปบ้างระหว่างรอแม่รวมคะแนนท่านพวกหนูทำอะไรให้แม่ไม่พอใจหนูต้องขอโทษจริงๆ
คุณว่าเธอคะแนนมาละ
เพราะหนูไม่มีอะไรทำแล้ว อีกนิดนึงหนูจะไปถอนหญ้าแล้วให้โรงเรียนเขาแล้วแม่ แต่ว่ามันก็เตียนแล้วไง มันก็ มันก็เตียนแล้ว